ชาวราศี มีน ชาวราศีมีนตั้งแต่วันที่1ถึง15เมษายนนี้เมษายน นะพูดเดินผิดช่วงเดือนเมษายนนี้ชาวราศีมีน ในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของภาคธุรกิจ ชาวราศีมีนจะมีในเรื่องของอะไรงาน ช่วงนี้อาจจะง่วนอาจจะแก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเรื่องของงานค่อนข้างเยอะ หรือหมายความว่าชาวราศีมีน จะมีในเรื่องของการวานไหว้ มีเรื่องของการขอความช่วยเหลือ เพราะนั้นชาวราศีมีนก็คือนั้นที่เกิดระหว่างวันที่14มีนาคมจนถึงวันที่12เมษายนที่รักขา อ้าวสำหรับชาวราศีมีนเรื่องของปัญหาต่างๆอาจจะเข้ามาพร้อมกัน หรือ อีกในหนึ่งเป็นเรื่องของการ ลงทุน นะมีหลายๆอย่างที่ทำให้ชาวราศีมีนตัดสินใจ ไม่ได้ โปรเจกต์อาจจะเข้ามาพร้อมกัน แล้วดูจากเนื้องานแล้ว ผลประโยชน์ก็ได้เขาเรียกว่าไม่ต่างกันเท่าไหร่เพราะฉะนั้นชาวราศีมีนจะมีในเรื่องของความกดดัน เกี่ยวกับเรื่องของการตัดสินใจ แล้วท่านใดอยากจะดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์เนี่ยก็สามารถที่จะแอดไลน์มาที่เบอร์โทรศัพท์ 094 419 8566แล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง 094 781 4568ที่รักขาชาวราศีมีนการเงินขึ้นมา8เหรียญ ขึ้นมา8เหรียญหมายความว่าในช่วงนี้การงานเข้ามาเยอะ การเงินก็ถือว่าเข้ามาแบบสมน้ำสมเนื้อ แต่ชาวราศีมีนให้ระวังเรื่องของการ เงินที่มันจะออกไป มันอาจจะออกมาในลักษณะ ที่เราไม่ได้ต้องการให้ออกหรืออาจจะหมายความว่าชาวราศีมีนอาจจะเสียรู้ สามดาบเนี่ยไพ่พวกนี้หมายความว่าเป็นเรื่องของการหักหลังเป็นเรื่องของการถูก ทรยศ หรือหมายความว่าในเรื่องของเอกสาร ที่เรา ไม่มีความรอบคอบนะเพราะฉะนั้นอาจจะเกิดการสูญเสียในเรื่องของ เอกสารสำคัญต่างๆว่ากันเช่นนี้เลย เอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีเมษ ชาวราศีมีน ชาวราศีมีนชาวราศีมีนระวังอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของอะไรการเจ็บการป่วยที่เกี่ยวโยง กับการทำมาหากินเพราะฉะนั้นชาวราศีมีนหลายๆท่าน เป็นผู้ประกอบการ แล้วยังทำตัวเหมือนพนักงานประจำ อาจารย์จะขยายความแบบนี้ละกัน เพราะฉะนั้นไองานที่มันไม่โตขึ้นหรือว่าโตแบบเหนื่อยการเงินที่มันโตขึ้นก็จริงแต่มันโตแบบโคตรเหนื่อย เพราะฉะนั้นชาวราศีมีนต้องจัดวางในเรื่องของระบบใหม่ หมายความว่ายังไงหมายความว่า ถ้าเรามองในเรื่องของลำดับขั้น ถ้ามองเป็นประเทศไทยก็ได้จะเอาระบบ ข้าราชการก็ได้นี่ง่ายที่เอกชนนี่ก็ได้ จะมีประธานจะมี CEO เข้ามาช่วยบริหารจะมีฝ่ายอะไรแม่งเต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นให้คิดเป็นลำดับชั้นนะอาจจะมีบ้านเราก็มีพระมหากษัตริย์มีองคมนตรีพระมหากษัตริย์สั่งองคมนตรีองคมนตรีไปแตกอีก ไปแตกให้พวกไอ้รัฐบาล หรือว่าสั่งการมาอย่างกองทัพกองทัพก็มีแม่ทัพแล้วก็ส่งมาค่อยๆส่งมาทีลำดับขั้นเพราะฉะนั้นธุรกิจก็เช่นเดียวกัน คนหนึ่งคน ยังไงก็แล้วแต่ควรจะมี คนที่อยู่ใกล้ๆตัวสักไม่เกิน3คนพอ ไอคนนี้ป่วยไอ้นี่ยังเป็นตัวแทนไอตัวนี้ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะไอ้นี่ไม่ถนัดอีกคนหนึ่งมาทำแทน นะเพราะฉะนั้นจะต้องมีตัวทายตัวแทนเสมอเพราะชาวราศีมีนคิดว่า ถ้าทำไม่ได้ดี ส้วมก็ไม่สะอาดนะมึงเนี่ย เดี๋ยวถ้ากูเอาลิ้นเลียนะลิ้นเลียแล้วขี้ติดปากมาเนี่ยไอ้กูจะไล่มึงออกเพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าชาวราศีมีน ทำทุกอย่าง ตั้งแต่จ่ายตลาด ล้างผัก ขึ้นหน้าเขียงเอง ลงเตาเองปรุงเองหลังจากนั้นเก็บโต๊ะกวาดก็คือสุดท้ายทำเหมือนงานประจำเพราะลูกน้องใช้ไม่ได้เรื่องเลยคราวนี้เป็นเรื่องของภายในแล้วต้องกล้าที่จะปล่อยมือ กล้าที่จะเชื่อ กล้าที่จะไว้ใจไม่งั้นไม่โต อาจารย์ว่าแบบนี้เลยเอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีมีนในเรื่องของบุตรในเรื่องของบริวาร ถ้ามีการไหว้วานหรือว่าให้ลูกน้องให้บริวารหรือว่าญาติพี่น้อง ไปทำเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารหรือ ฝากฝังบางสิ่งบางอย่างเป็นตัวแทนอันเนี้ยระวังเรื่องของอะไร ระวังเรื่องของการผิดพลาดหรือบางครั้งอาจจะหมายความว่า ไปสร้างศัตรู นะเพราะฉะนั้นในช่วงเดือนนี้ ไม่แนะนำให้ชาวราศีมีนวานไหว้ใครในเรื่องของเอกสารสำคัญ ถ้าจะทำขอให้ทำเองหรือถ้าอยู่ต่างประเทศอดใจหน่อยนะแล้วในช่วงนี้อาจารย์ต้องบอกว่าชาวราศีมีน ชาวราศีมีนมีโชคลาภมีโชคมีลาภที่ราคาไพ่สรุปขึ้นมา ไพ่เดซัน มันก็หมายความว่าชาวราศีมีน กำลังจะได้ลาภใหญ่ กำลังจะได้โชคใหญ่ที่ราคา เพราะนั้นชาวราศีมีนก็จะมีในเรื่องของอะไรความโชคดีเกี่ยวกับเรื่องของอะไร การเสี่ยงหวยการเสี่ยงดวงต่างๆหรืออาจจะหมายความว่าชาวราศีมีนจะได้ยินข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารสำคัญก็ได้รอมานานแล้วอาจารย์ แม่งไม่รู้ติดเฮียอะไรก็ไม่รู้อาจารย์ ในช่วงนี้ต้องหมายความว่าชาวราศีมีนเอกสารที่ทำไว้แต่ก่อนโน้นนะแล้วมันจะได้รับข่าวดี ในช่วงเดือนเมษายน ว่ากันเช่นนี้เลยหรืออาจจะหมายความว่าใครก็แล้วแต่ อาจจะมีในเรื่องของบ้านเก่า พระเก่าเครื่องใช้เก่าๆ ที่ทิ้งทิ้งขว้างๆและไม่ได้ไปสนใจใยดีมัน แต่มันก็จะกลับกลายสร้างมูลค่าให้กับชาวราศีมีนนะชาวราศีมีนเป็นชาวราศีที่เขาเรียกว่าปลาหรืออาจจะบอกว่าเป็นธาตุน้ำอาจารย์มี คำถามค่อนข้างเยอะสำหรับลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยถามว่าอาจารย์ ถ้าหนูจะตั้ง องค์พญานาค ผมควรจะ ตั้งไว้ตรงตำแหน่งไหนดีตรงหน้าบ้านอาจารย์บอกแบบนี้แล้วกันทุกคนทำได้หมดง่ายๆใช้ในเรื่องของ ศาสตร์ชัยภูมิทางฮวงจุ้ยหรือว่าตีลี่นี่แหละตีลี่ก็คือเป็นวิชาหนึ่งของคือเรียกเหมือนกันไอ้ตีลี่กับชัยภูมิเนี่ยคือชื่อเดียวกันนะเพราะฉะนั้นถ้าจะวาง พญานาค ก็ให้วางตรงตำแหน่งมังกร มังกรอาจจะอยู่มังกรฟ้ามังกรน้ำมังกรดินแต่ตรงนี้เป็นพญานาคอยู่ในน้ำเพราะฉะนั้นขอให้อยู่ในตำแหน่งซ้ายมือของบ้านหรือว่าของ ร้านค้าของเรา บางคนอาจจะกำลังเริ่มทำธุรกิจใหม่เริ่มทำและเริ่มโฆษณาอะไรหมดแล้ว แล้วอยากจะรู้ว่าอาจารย์ถ้าหนูจะวางผมจะวาง องค์พญานาคตรงตำแหน่งไหนดีก็คือไว้ตรงตำแหน่งมังกร ยืนหันหน้าออกไปหน้าบ้าน ด้านซ้ายมือเราตรงหัวมังกร นะหรือมีอีกตำแหน่งหนึ่ง อันนี้ก็จะลึกเข้าไปหน่อย ธาตุน้ำอาจจะมองว่าตรงทิศเหนือได้ไหมมันก็ได้นะก็อยู่ที่ว่าเราจะวางอะไรแต่ถ้าเป็นพญานาคเป็นสัตว์เทพเนี่ยอาจารย์แนะนำว่าให้อยู่ด้านนอกจะดีกว่า นะอยู่ด้านนอกจะดีกว่าซ้ายมือของเราอาจารย์ว่าเท่านี้แล้วในเรื่องของอะไรอุบัติเหตุในช่วงนี้ถ้าจะเกิดอุบัติเหตุไม่มี ช่วงนี้ถือว่าเดินทางปลอดภัยนะหรือว่าเข้าในช่วงเทศกาลสาดน้ำ ดื่มด่ำในเรื่องของอะไรความชุ่มฉ่ำในช่วงปีใหม่ไทยของเรานะและอาจารย์ก็ขอโอกาสนี้นะ ขอให้พรทุกท่านเลย ที่ชีวิตมันติดขัดเรื่องการเงินการทองเรื่องของความสัมพันธ์อะไรก็ดี ขอให้มันหมดไปในช่วงเดือนเมษายนนี้ให้มันไหลไปกับน้ำปล่อยให้ไหลไป แล้วกลับมามีความโชคดีอาจารย์เตือนไปอีกเรื่องหนึ่งสำหรับชาวราศีมีน ในเรื่องของผู้ใหญ่บางท่าน อาจจะทำงาน อยู่กับผู้ใหญ่บางท่านเป็นข้าราชการครูบางท่านเป็นทหารเป็นตำรวจเป็นข้าราชการปกครองอะไรพวกนี้ ในช่วงนี้ถือว่าจังหวะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าจะ ขอเกี่ยวกับเรื่องของการเติบโตในหน้าที่การงาน อาจจะทำให้เกิดความขุ่นเคือง ในความรู้สึกเพราะฉะนั้น15วันนี้อาจจะต้องเลื่อนไปก่อนรอจังหวะใหม่ ว่ากันเช่นนี้แล้วถ้ามีโอกาสขอให้ชาวราศีมีน เก็บบ้านเก็บช่องหน่อยทางฮวงจุ้ย สิ่งสกปรกหรือว่าอะไรที่มันเยอะเกินไปที่อยู่ในบ้านเรา มันจะทำให้การเงินการทองติดขัด แล้วเส้นทางสัญจรอย่าประหยัดนักอย่าประหยัดจน หกขล้มหัวล้างข้างแตก ทางสัญจรขอให้มีไฟยังไงก็ต้องให้เห็นไรๆอันนี้ดีแล้วอะไรที่ควรจะเอาออกบ้าง เสื้อผ้าเก่า ของใช้ที่มันแตกที่มันพังแล้วหรือไม่ได้ไปหยิบไม่ได้ไปแตะมันเลย แล้วการทิ้งของแต่ละครั้งเนี่ยอาจารย์แนะนำว่า ลองก่อน ได้มาแล้วจากไหนวะโอ้งานแต่งอีงานแต่งอีกอยนะแล้วก็มาดูดิดมหน่อย โอ้ยสัตว์กลิ่นเหม็นเริ่มเหม็นเขียวแล้วทิ้งได้ทิ้งไปเลยไม่ต้องไปเสียดายเพราะสิ่งเหล่านี้มันทำให้การเงินเราติดขัดแล้วจำไว้อีกอย่างหนึ่งว่าในเรื่องศาสตร์ฮวงจุ้ยจริงๆเป็นของคนชั้นสูง เป็นคนที่ทำธุรกิจนักธุรกิจมากกว่าคือเขาเริ่มทำแล้ว แล้วเขาอยากจะต่อยอดเขาก็อยากจะปรับบางสิ่งบางอย่างให้มันเกิดความ คล่องตัวขึ้นจัดตำแหน่งต่างๆให้มันถูกทิศถูกทางมากขึ้นเพราะฉะนั้น การจัดฮวงจุ้ยไม่ได้จัดแล้วรวย จำไว้แค่นี้พอ เราต้องเริ่มทำอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วก็ เอาความเชื่อเหล่านี้ไปช่วยทำให้กิจการของเรามันดีขึ้น อย่าคิดว่าแค่จัดฮวงจุ้ยแล้วแหมชีวิตจะต้องดีต้องเลิศอันนี้ไม่เป็นความจริงนะอาจารย์ว่าแค่นี้ละกันส่วนในเรื่องของ อาจารย์ดูแล้วก็ไม่มีนะข่าวดีที่สุดเป็นเรื่องของการถูกหวยรวยเบอร์เป็นอย่างนี้เลยแล้วถ้ามีช่วงนี้มีโอกาส พาลูกน้อง นะพาบุตรพาบริวารไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อันนี้ก็ดีนะอย่านะอาจารย์เบียร์อย่านะอาจารย์เบียร์อย่าไฟนะ อาจจะ ซื้อน้ำพริกมากินแล้วนะบอกแล้วว่าไม่กินพวกเดียวกันนะแต่ก็ยังเอาน้ำพริกแมงดาของอาจารย์เบียร์มากินใช้ได้นะใช้ได้แล้วก็น้ำพริกตาแดงน้ำพริกตาแดงอาจารย์เบียร์นี่ก็ถือว่าโรงงานผลิตได้ดีนะ เยี่ยมแต่แม่งเผ็ดไปหน่อยหนึ่ง เอาเท่านี้แล้วกันสำหรับในเรื่องของการพยากรณ์นะ เดี๋ยวอาจารย์ขอสรุปไพ่ สักสองใบ โผล่มาละหนึ่งใบ อันไหนปิ้นมาเล่นเลย อีกหนึ่งใบไพ่พระสังฆราช ไพ่พระสังฆราชไพ่ The Magician เป็นไพ่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งสองใบเลยเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ชาวราศีมีน ถ้ามีโอกาสอย่างที่อาจารย์บอก จะเดินก็ได้ หรือจะนั่งรถก็ได้หรือจะทำอะไรก็แล้วแต่ให้เกิดการไหลเวียนมีหลายๆท่าน รู้สึกว่าตัวเองดวงไม่ดีรู้สึกว่าตัวเองดวงตกแล้วก็ไม่อะไรเลยสุดท้าย อยู่เฉยๆอยู่กับที่มันก็ดิ่ง เนี่ยมันก็ดิ่งเพราะฉะนั้น คิดไม่ออกหรืออะไรอาจารย์เนี่ยเป็นคนที่ชอบเดินเพราะเดินเนี่ยบางครั้งมันมีไอเดียมาหรือมันได้ ปลดปล่อยบางสิ่งบางอย่างออกไป นะเอาแค่นี้แล้วกันเอาเป็นว่าอยู่กับที่นิ่งๆไม่ดีขอให้เคลื่อนไหวไปหาเพื่อนก็ได้อาจจะไปนั่งดริ้งนิดๆหน่อยๆก็ได้ไปนั่งดูดกัญชาบ้างก็ได้ให้มันเพี้ยนหน่อยนะ อันนี้ก็แล้วแต่ใครจะถนัดแบบใดอ้าว เดี๋ยวเราเข้าเรื่องของ ด้านหลังนี้ ท่านใดอยากจะลงโฆษณา แบบใดก็แล้วแต่อาจารย์บอกเลยว่าในตอนเนี้ย เงินใน YouTube ที่มันร่วงลงอ่ะทุกคนที่เป็นยูทูบเบอร์อาจารย์บอกเลยว่ามันไม่มีการเคลื่อนไหวของการสร้างนะการผลิตอะไรมันก็จะไม่มีเงินโฆษณาเข้ามาขออาจารย์นี่ก็ถือว่าล่วงระยับเหมือนกันนะ ด้านหลังนี้อาจารย์ได้ทำเพจ เทพที่ดินไม่นานและท่านใดอยากจะขายบ้านอยากจะขายที่อยากจะขายคอนโดอะไรก็แล้วแต่ เข้าไปที่เพจเทพที่ดินแล้วก็เอาข้อมูลรายละเอียดไปลงนะไม่มีค่าใช้จ่าย เข้ามาถึงเรื่องของโครงการสะพานบุญเพื่อพี่น้องผู้พิการ อาจารย์ได้นำเงินไปซื้อรถวีลแชร์40 คันแล้วก็มีแพมเพิร์สมีอะไรพวกนี้ต่างๆนะ เอาไปฝากไว้ที่สวพแล้วสวพจะเป็นคนตัวกลางใครที่มีญาติพี่น้องมีพ่อมีแม่เสด็จปู่เสด็จย่า แล้วท่านเหล่านั้น ไม่สามารถที่จะเดินได้ แต่ก็อยากเคลื่อนไหวสามารถที่จะโทรไปที่สวพไปขอในเรื่องของรถเข็นวีลแชร์ได้ นะ อันเนี้ยง่ายๆเลยแล้วท่านใดอยากจะร่วมทำบุญกับโครงการสะพานบุญเพื่อพี่น้องผู้พิการ ก็ตามเบอร์บัญชีนี้ 094 781 4568 ธนาคารกสิกรไทยชื่ออาจารย์เลยนะตามนี้เลยแต่จริงๆแล้วการทำบุญเนี่ยอาจารย์ไม่เคยมีเงื่อนไขว่าทำตรงนี้ดีนะทำตรงนี้ดีกว่าอย่าทำตรงนั้นเลยโอเคบางครั้งเรื่องของวัดเนี่ยอาจารย์บอกเลยว่าไม่ห่วงหรอกเพราะวัดคนเข้าไปเยอะ บางครั้งเกิดปาฏิหาริย์นะแล้วก็วัดก็จะได้รับความอุดมสมบูรณ์แต่ก็มีพื้นที่หนึ่งที่อาจจะถูกลืมไปหรือว่าไม่ได้ส่งผลดีกับดวงชะตาเราเราก็เลยไม่คิดจะทำแต่จำไว้ว่าสิ่งที่อาจารย์กำลังบอกอยู่เป็นบุญใหญ่มากเป็นการให้ ชีวิตใหม่ นะเพราะฉะนั้นท่านใดอยากจะทำโครงการนี้ร่วมกับอาจารย์อาจารย์ก็เป็น แค่สะพานเชื่อมพวกเราเข้ากับความดีแค่นั้นเอง อ่ะว่าแค่นี้แล้วก็อาจารย์ทำ ปีเนี้ยต้องมีอะไรใหม่ๆจะเทพมึงมี product อะไร สำหรับหนังม้ามาแล้วนะจะเข้าในเรื่องของอะไรกระเป๋าสตางค์ เรื่องของกระเป๋าสตางค์หรือว่าท่านใดอยากจะอาจารย์ หนูเพิ่งแหมอยากจะตกแต่งบ้านใหม่เนี่ยอาจารย์ทำหมอนมาด้วย เอาไว้ตกแต่ง เอาไว้ตกแต่งบ้านเอาไว้ตรงโซฟาเนี่ยอย่างอาจารย์เป็นคนธาตุไฟนะเกิดเป็นคนธาตุไฟอาจารย์ก็จะมี สีแดงไว้แต่แดงเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์กำลังจะคำนวณใหม่ว่าอาจจะเป็นแดงเชอรี่นะสีที่มันส่งเสริมเราก็คือสีแดง แล้วก็สีที่มา สนับสนุนธาตุไฟใช้สีอะไรได้อีกอาจารย์ก็จะใช้สีเขียวแบบนี้เนี่ยใช้สีเขียวแบบนี้มาเขาเรียกว่าจะแก้เคล็ดก็ได้หรือว่าให้มาเสริมในเรื่องของอะไรธาตุของเราแค่นั้นเองนะเพราะฉะนั้น ในเรื่องของการตกแต่งบ้านก็มีความสำคัญ ตอนนี้อาจารย์จะพูดถึงเรื่องของกระเป๋าสตางค์ กระเป๋าสตางค์สั่งรวยกระเป๋าสตางค์สุพิชยาเรียกทรัพย์แล้วทำไมต้องเป็นกระเป๋าสตางค์เล่าอาจารย์ สมัยตอนที่อาจารย์เนี่ย มันมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ย ที่จะรู้สึกว่าชีวิตมันไม่ค่อยได้เป็นไปตามที่เราคิดบางครั้งมันผิดพลาดไปใหญ่ เละมาก แล้วก็มีบางครั้งที่เราได้สติกลับคืนมา เราควรจะทำอะไรสักอย่างนะเพราะฉะนั้นมีคนเคยบอกว่าทำอะไรเหมือนเดิมมึงก็จะได้เหมือนเดิม แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปเลยอาจารย์ต้องขอขอบคุณ เหตุการณ์ ชัตดาวน์กรุงเทพ นะมันทำให้การตัดสินใจของอาจารย์เปลี่ยนไปมันทำให้การเดินทางของอาจารย์เปลี่ยนไป อาจารย์ไปเจอหนังสือเล่มนี้ที่ร้าน B2S ไปหาซื้อมาก่อนก็ได้ซื้อมาอ่านก่อนดูว่าอาจารย์เทพมึงจะหลอกขายกระเป๋าหรือเปล่าไปศึกษาดูก่อน กระเป๋าสตางค์ทรงยาวเป็นกระเป๋าสตางค์ที่เขาเรียกว่าเหมาะ กับ ธนบัตร เพราะฉะนั้นกระเป๋าสตางค์ของอาจารย์ทุกใบผ่านพิธีมหามงคลพุทธาภิเษกทุกใบ แล้วก็สามารถที่จะเลือกตามธาตุของเราเพื่อจะให้มันส่งเสริมเรื่องการเงินการทองของเรา เป็นหนังแท้ 100% อย่างดีรับประกัน200 ปีในเรื่องของการตัดเย็บเอาเป็นว่า ก่อนหน้าที่อาจารย์จะมาเป็นหมอดูเนี่ยอาจารย์ก็เป็นนักดนตรี
CK ไก่ทอดชิ้นละ60ค่ะชิ้นละ60ค่ะชิ้นละ60ค่ะ
เคย backup ให้หมดแหละไม่ว่าจะเป็นแต่ backup ในผับนะไม่ได้ออกคอนเสิร์ตใหญ่ ก่อนที่จะมาเล่นที่ร้านโรดเฮาส์เล่น2คนกับนักร้องหญิงเนี่ยอาจารย์ก็ backup พี่โป่งหินเหล็กไฟพี่เป้ไฮล็อกพี่พิสุทธิ์อะไรพวกเนี้ยแกก็จะมาเล่นนะก็มาคนเดียวแหละวงไม่มาเพราะถ้ามาทั้งวงแพง หลังจากนั้นรู้สึกว่าอิ่มตัว ก็เลยตัดสินใจจัดการตัวเองใหม่เพราะดีมีเพื่อนชื่อไอ้ป้อม ไอ้ป้อมเนี่ยมันเป็นมือคีย์บอร์ดที่เขาเรียกว่าการเล่นนี่จัดจ้านมาก ในช่วงนั้นอาจารย์น่าจะเล่นอยู่ที่ศรีนครินทร์เล่นพวก เล่นแจ๊สเล่นร็อกเล่นอะไรไปเล่นไปมั่วมั่วไปหมดแล้วมันก็ไปเจอนักร้องหญิงที่รู้จักกันก็เลยมาชวนอาจารย์ ลองไปออดิชั่นที่ร้านโรดเฮาส์ดูอยู่ที่แยกอังรีดูนังถนนสุรวงศ์อ่ะติดกับ ซอยธนยะ ซอยธนยะถ้าใครไม่เคยไปจะรู้ว่าถ้าเป็นผู้ชายคนเดียวเดินไปมึงเขินแน่ เขินแน่อาจารย์แม้กระทั่งเป็นคนที่แม่งโคตรหื่นกามเลยแล้วต้องเดินผ่านผู้หญิงเป็นร้อยเนี่ยเอาเถอะยังไงมึงก็ต้องม้วน ก็เล่นอยู่ที่นั่นประมาณสักเกือบ10 ปีเต็ม เหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างมันส่งผลทำให้อาจารย์ต้องเปลี่ยนเส้นทางการเดินทางในช่วงนั้นมีการประท้วงมีอะไรก็แล้วแต่ไปเจอหนังสือเล่มนี้เขียนด้วยคุณคาเมดะ คุณคาเมดะบอกเลยว่าถ้าอยากจะเปลี่ยนฐานะทางการเงินเริ่มจากการเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ นะ แต่การที่เราจะซื้อกระเป๋าใบใหม่ให้กับตัวเองอย่าลืมเรื่องของกฎคูณ200หมายความว่า ให้เอาราคาของกระเป๋า คูณตัวเลข200นั่นคือรายได้ที่เราจะได้ต่อปีเขาเขียนไว้แบบนี้ชัดเจนเลย คุณคาเมดะเขาซื้อกระเป๋าสตางค์หนังไทก้า ของหลุยหรืออะไรนี่แหละสักอย่างหนึ่งให้กับไม่ใช่ภรรยาเขาซื้อกระเป๋าทรงยาวแบบเนี้ยแบบของอาจารย์เนี่ยเป็นของหลุยยี่ห้อไทก้าให้กับคุณคาเมดะตอนนั้นคุณคาเมดะก็เละเทะนะแล้วหลังจากเริ่มใช้แล้วมันก็มีปาฏิหาริย์บางอย่างเขาก็มีงานเข้ามา งานใหญ่ๆเข้ามา 2-3 งานในหนังสือเขียนแบบนี้นะเขียนแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นกระเป๋าสตางค์จะเป็นยี่ห้ออะไร ก็ได้ บางคนอาจจะคิดว่าอาจารย์เทพมึงก็จะต้องขายของมึงสิเฮียมึงก็ต้องบอกของมึงดีสิ อาจารย์บอกแบบนี้เอาตรงๆเลยขอให้เป็นกระเป๋าสตางค์ทรงยาว ขอให้เป็นกระเป๋าราคาแพงๆดูดีหนังแท้อย่างดี อาจจะฟังคลิปอาจารย์เทพแต่หนูไป ถูกชะตากับอีกอาจารย์หนึ่งซื้อของอาจารย์คนนั้นได้ไหมอาจารย์ได้ กับอาจารย์เดือยล่ะของอาจารย์เดือยได้ไหมอาจารย์เดือยใช้ก็ดีเหมือนกันเพราะฉะนั้นจงยึดในเรื่องของกฎคูณ200ไว้แล้วก็กระเป๋าควรเป็นกระเป๋าสตางค์ทรงยาวจะไปซื้อยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่บนโลกใบนี้ดีเหมือนกันหมดแต่อย่างที่อาจารย์บอกกฎคูณ200กับลักษณะของกระเป๋าต้องเป็นทรงยาวแบบนี้ดีส่วนปาฏิหาริย์ของอาจารย์ มันเกิดในช่วง ใกล้ปีใหม่นะช่วงคริสต์มาสเนี่ยจะมี Thanksgiving จะมีอะไรพวกเนี้ยอาจารย์ก็อ่านจนเข้าใจและตัดสินใจเอาเงินเดือนเกือบทั้งหมดไม่เอาจนเป็นว่า ซื้อแล้วชีวิต เกือบพัง นั่นแค่เกือบพังแต่สุดท้ายอาจารย์ก็รอดมาถึงทุกวันนี้ได้นะเพราะความเชื่ออาจารย์ก็เริ่มเปลี่ยนแปลงจากภายในจากที่เคยซื้อแต่กระเป๋ามือสองไปดูตามร้านญี่ปุ่นไปดูก็มันก็ขาดบ้างอะไรบ้างก็ลองใช้ดูก่อนแต่คราวนี้ใจมันเหิมขึ้น พอหัวจิตหัวใจมันเหิมขึ้นก็ตัดสินใจเลยสองเงินเดือนเข้ามาเกือบ 30,000 กุดเอาออกมาก่อนเลยซื้อกระเป๋าสตางค์เป็นของขวัญให้กับตัวเอง แล้วก็เริ่มใช้แบบที่คุณคาเมดะบอกใช้แบบมีความสุข ถ้ามันไม่เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นอาจารย์เทพมึงก็ต้องเสียเงิน 20,000 ไม่เกี่ยว อาจารย์ก็ได้กระเป๋าสตางค์ดีๆมาใช้แต่ในหัวคิดว่ามันต้องเป็นส่วนหนึ่งในการดึงดูดเงินให้กับเราเรียกทรัพย์ให้กับเรา ผ่านไปครึ่งปีอาจารย์เกือบตาย ผ่านไปครึ่งปีไม่มีจะแดกทุกอย่างที่แบบมันตึงไปหมดเลยแต่พอเข้าผ่านครึ่งปีไปแล้วเนี่ยอาจารย์รู้สึกว่ามันมีสัญญาณบางอย่าง ร้าน ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามของถนนสุรวงศ์นะชื่อว่าร้านสกอร์เปียนบาร์เป็นอยู่ในซอยบาเกะก็ให้อาจารย์ไปเล่นที่นั่นเงินก็ขึ้นมาอีกเกือบ 20,000 ได้ทิปด้วยประมาณนั้นน่ะเงินก็รวมประมาณสัก 4-5 หมื่นได้เฮ้ยมันโอเคแล้ววะแต่ก็ยังไม่ได้คิดถึงเรื่องกระเป๋า แล้วมันก็จะมีงานต่างๆช่วงปลายปีมีเทศกาลนู่นอาจารย์ก็มีได้แต่สิ่งที่พลิกชีวิตอาจารย์แล้วจนเข้ากฎคูณ200นั่นก็คือเพื่อนของอาจารย์ มันโทรมาชวนอาจารย์ทำ YouTube อาจารย์มีแง่คิดให้อย่างหนึ่ง จากอาจารย์เป็นนักดนตรีมาตลอด26 ปีเต็ม ไม่มีความรู้เรื่องคอมพิวเตอร์เลยรู้แต่ว่าแกะเพลงยังไงเล่นดนตรียังไงพวกนี้รู้แต่ไม่รู้ว่าไอการที่เราจะเป็น YouTube แล้วจะต้องทำแบบเนี้ยเนี่ยพูดกับกล้องอย่างเงี้ยเริ่มจากยังไง เพราะฉะนั้นอาชีพนี้อาจารย์มาจากศูนย์ แล้วอาจารย์ก็หาหนังสือมาอ่านก่อนหาหนังสือเรื่องของการดูดวงการพยากรณ์เนี่ยมาอ่านก่อนส่วนหนึ่งพอไม่เข้าใจตรงไหนอาจารย์ก็พาตัวเองไป เรียนเพิ่มกับอาจารย์ขุนทองเพราะแกถือว่าเป็น King of the King สำหรับเรื่องไพ่ยิปซีส่วนในเรื่องของการทำ YouTube เรื่องคอมพิวเตอร์เพื่อนอาจารย์เนี่ยมันโทรมาหาอาจารย์ช่วงบ่ายโมง ฮัลโหลไอ้ตู้มา ไม่เกิน1 ชั่วโมงมันก็มาถึงบ้านแล้วมันก็สอนอาจารย์ว่าทำอย่างนี้มึงทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้มึง render นะแล้วมึงก็ก๊อปปี้แล้วมึงก็โหลดอย่างนี้อย่างนี้เนี่ย ก็เริ่มจากศูนย์เลยไม่รู้เรื่องแล้วอาจารย์ทำยังไงรู้มั้ย ตื่นขึ้นมาฝึกอันไหนไม่ได้อาจารย์จดไว้ ให้ไม่ได้มาโทรหาเพื่อนก็ video call กันมึงกดตรงนี้อาจารย์ก็ทำแบ่งคนละครึ่งกับเพื่อน สิ่งที่อาจารย์ได้จากการทำ YouTube ก็คือในเรื่องของการเข้ากฎคูณ200ในช่วง2เกือบ3 ปีหลังจากที่ใช้กระเป๋าแล้วนะแต่ก็มีลูกศิษย์ของอาจารย์บางท่านซื้อกระเป๋าไป บางคนอาจจะเรียกว่าบูชา 2-3 วันบางคนถูกหวยบางคนขายที่ได้บางคนมีโปรเจกต์ใหญ่เข้ามาแล้วก็กลับมาเปลี่ยนกระเป๋าอาจารย์ จากรุ่นคลาสสิกก็กลายเป็นรุ่นพรีเมียมนะแล้วตอนนี้มีรุ่นหนังม้าด้วย เป็นแสน 130,000รุ่นหนังม้าที่หมาไม่ใช่หนังม้าจักรพรรดิ เพราะฉะนั้นอาจารย์เทพจะตั้งราคาเท่าไหร่ของมึงอะแล้วแต่ จะตั้งเท่าไหร่ก็ได้แอร์เมสไม่นั่งขายได้เป็นล้านทั้งที่วัตถุดิบมันก็มาจากบนโลก เพราะฉะนั้นแต่หนังม้าเนี่ยอาจารย์บอกว่าเป็นหนังที่ดีมากๆหนังเนียนมากเดี๋ยวจะคราวหน้าจะเอามาโชว์เอาเป็นว่ารุ่นพรีเมียม 29,700 ส่วนรุ่นคลาสสิกอยู่ด้านบน3ใบเนี่ยจริงๆมีอยู่ในตู้ก็มีสต็อกไว้บ้างเนี่ยก็อยู่ประมาณเนี่ย 13,900 สำหรับรุ่นคลาสสิก นะตามนี้เลยเดี๋ยวอาจารย์เข้าเรื่องโฆษณาให้กับลูกศิษย์สักหน่อยหนึ่ง PB นะ อันเนี้ยจะมีประโยชน์กับเราในเรื่องของข้อกฎหมายที่เกี่ยวกับเรื่องของที่ดินที่เกี่ยวกับเรื่องของ อสังหาริมทรัพย์นะเพราะฉะนั้นบางท่านมีปัญหากฎหมายลองไปปรึกษาคุณดวงโทรไปตามเบอร์นี้ แล้วก็ Triple Point Triple Point ในเรื่องของการเดินทางจะเดินทางในประเทศจะรวมกลุ่มรวมแก๊งไปทำบุญต่างประเทศก็ Triple Point นะส่วนอันนี้ให้คำปรึกษาเกี่ยวเรื่องของด้านกฎหมายติดต่อคุณบรรจงเบอร์โทรศัพท์ตามนี้ถือว่าเป็นลูกศิษย์ลูกหากันโดยทั้งสิ้น CK ไก่ทอดนะบางท่านจารย์เทพหนูอยากจะมีอาชีพพิเศษนะเอาไก่ไปขายเลย ไก่ไปขายเลยทีละขาอาจารย์ทำกับลูกๆให้มันได้มีกิจกรรมอะไรทำแล้วก็ทะลุมากันที่ร้านบลูไทยสาขาเยอรมนีไทยมาสซาจเนี่ยอันเนี้ย2588นะอาจารย์บังว่าไม่รู้ ไม่น่าบังแล้วนะน่าจะได้อยู่นะ ร้านบลูไทยท่านใดจะสมัครอยากมีช่องทางการทำมาหากินใหม่ๆก็ตามนี้เลย แล้วก็อันนี้ไม่เป็นไรโฆษณาลูกศิษย์ก่อนหน่อไม้คัดพิเศษคุณแสงตะวัน เนี่ยทำป้ายครบวงจรทั่วราชอาณาจักรหรือเปล่าไม่ทราบได้ร้านชมรัฐโฆษณา แล้วก็ ทิ้งท้ายกันด้วย ทำตาสองชั้นกับแพทย์หญิงทิติการลองไปใช้บริการกันดูอาจารย์ก็ขอทิ้งท้ายไว้กับ ชาวราศีมีนเท่านี้ละกันขอให้ปีใหม่ไทยนี้จงเป็นปีแห่งการ เริ่มต้นใหม่ที่ดียิ่งขึ้น ร่ำรวยมากขึ้นหมดทุกข์หมดเคราะห์หมดโศกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษา รวยทีละขา